ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน Lazy Award งานมอบรางวัลของคนขี้เกียจประจำปี และเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ขอเชิญเจ้าของรางวัลขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับผม เป็นไงบ้างเพื่อน
เออก็ยังไม่ตาย
น่าเสียดายเนาะ
ว่าไงครับทุกคน ผมคิดถึงทุกคนนะ อืม
สมควรเป็นปี เอาละครับไปคุณหลามโด รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่คิดว่าตัวเองจะขี้เกียจได้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับ ตอนนี้แม่กำลังภูมิใจในตัวผมอยู่เลยอ่ะ ใช่ไหมครับแม่ แม่กำลังภูมิใจในตัวหนูใช่ไหม
อ่า แล้วแสดงว่านี่กลับมาทำคลิปต่อนี่หมายความว่าตอนนี้คุณมือกำลังจะเลิกขี้เกียจแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ดูสภาพกูสิ คิดว่าจะกล้าขี้เกียจต่อไหมล่ะ
ถ้ากันมาต่อกันเลยนะครับเห็นว่าการกลับมาในครั้งนี้นี่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยจริงไหมครับเนี่ย
ถูกต้องแล้วครับ อย่างแรกเลยที่คนสังเกตได้ก็คือ เรากำลังจะเปลี่ยน
ตัวหลักเป็นฉันเอง และชื่อช่องก็เปลี่ยนเป็นเพื่อน
เราเปลี่ยนอะไรหลายอย่างก็จริงอยู่ แต่ไม่มีวันเปลี่ยนตัวหลัก อย่างแรกที่เราเปลี่ยนเลยก็คือชื่อช่อง เนื่องจากชื่อ kiddonut เนี่ยมาดูเรียกยากไปสักหน่อย ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นหลามโด เพื่อความเรียกง่ายต่อทุกเพศทุกวัย แล้วก็เปลี่ยนภาพโลโก้เพื่อให้ดูมุ้งมิ้งน่ารักและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนสำคัญอีกอย่างก็คือเพจ Facebook ที่ย้ายจากชิฟ shark มาเป็นเต้าหลามโด ถ้าหากใครสงสัยว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อล่ะ ตรงนี้เอาให้เข้าใจตรงกันว่าเต้าหลามโดน่ารักมาก และที่สำคัญยิ่งกว่าความน่ารักของผมเลยก็คือ ทุกวันจันทร์เวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ผมจะมีสตรีมมิ่งพูดคุยและเล่นเกมกับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาร่วมจอยกันให้ได้เลยนะ หลังจากหายไปนานตอนนี้ผมก็มีอะไรอยากทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าไม่ติดขี้เกียจ ไม่ต้องห่วงนะครับ เจอกันคลิปหน้าแน่นอน ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับ
โถ่ยจะต้องสร้างความนิยมให้มากกว่านี้ แล้วกลายเป็นตัวหลักให้ได้ อ่ะ
ดูเหมือนว่าเขาจะกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะ
ก็ลองขี้เกียจอีกดูสิ พวกแกคือ